สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคที่เคารพรักค่ะพี่น้อง เมื่อนี้เปิดตูรถแห่นะคะปฐมฤกษ์ที่บ้านโคกนางามตำบ้านโคกนางามปราเสียมสองบ้านติดกันค่ะพี่น้องตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้องคะพี่หนุ่มได้แจ้งว่ารถแห่โตเกียวมิวสิคพร้อมแล้วจ้าที่บ้านโคกนางามปราเสียม จ้าขอนแก่นเด้อมันบ่พี่น้อง สีเขียวเหนียวซับสวยงาม เพิ่นโพสหาภาพให้พี่น้องเบิ่งเร้าใจไปค่ะพี่น้อง พร้อมหรือยัง ว้าวว้าวว้าวนะคะพี่น้องหลังจากเมื่อคืนรถแห่มาถึงเป็นที่เรียบร้อย สีเขียวเพิ่นเลือกสีเขียวเพิ่นมีเทคนิคในการเลือก แล้วก็มีความเชื่อค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราชอบมูเตลูค่ะพี่น้องชอบในเรื่องแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่แต่งตัวหล่อมาเลย ถ้าผู้ใดซื้อ อี พี ยี่สิบสอง นี่สิได้เบิ่งวันที่ยี่สิบเก้ารถแห่ฟรีได้ค่ะพี่น้องแล้วก็อ่าหน้างานนี่ฟรีแต่ว่าอยู่ในกลุ่มนั้นต้องซื้อบัตรค่ะพี่น้อง แล้วก็ได้เบิ่ง live streaming วันที่ หก สิงหาอีก รายการหนึ่งเรียกว่าคุ้มค่ะพี่น้อง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทได้สองงาน น้องสแตมพร้อมแล้วเปิดตัวรถแห่นะคะโตเกียวมิวสิกสแตมโตเกียวมิวสิกเมื่อนี้มีแต่เพลงมันๆว่าสั่นค่ะพี่น้อง confirm มาแล้วไม่มีเพลงเศร้าไม่มีเพลงช้า มีแต่เพลงมันๆค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะพี่น้อง มาเจอกันนะคะ บ้านโคก นางามปราเซียมนี่ค่ะพี่น้อง โตเกียวมิวสิกหน้างานชมฟรี ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เวลา สิบหกถึงสิบเก้า จริงๆแล้ว เวลาเพิ่นออกไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นออกไปแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้ว อันนั้นคือเวลาที่โดยประมาณเพิ่นนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นพร้อมเพิ่นก็สิเอาเลยเด้อพี่น้องอย่าซ่าเด้อศิลปินใส่เสื้อแบบนี้ค่ะพี่น้อง รถแห่โตเกียวมิวสิกเอาสีขาวเอาเป็นปฐมฤกษ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะสะอาดสะอ้าน สีขาวถึงหมายถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องสีของศาสนาพุทธของเฮาค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องไปชมไปเชียร์ไปสนุกม่วนจอยสุขโขสโมสรกับรถแห่โตเกียวมิวสิกวันนี้นะคะพิกัดก็คือ บ้านโคกนางามปราเซียม ตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ผู้ใดไปบ่เป็นก็เริ่มต้นที่จังหวัดขอนแก่น มุ่งหน้าไปที่อำเภอน้ำพองค่ะพี่น้องช่วงระหว่างก่อนสิฮอดอำเภอน้ำพองนะคะพี่น้อง ขวามือก็สิเป็นบ้านโคกนางามปราเซียมนะคะพิกัดอยู่ตรงนั้น ถนนมิตรภาพเลยเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจโตเกียวมิวสิกรถแห่ปฐมฤกษ์กันจ้า